มันน่ะเป็นใคร ไหนพูดใหม่สิไหมสิริกันยง
ของดิฉัน เป็นครั้ง
ผู้มีอำนาจมันคำว่ามันเนี่ยมึงหมายถึงใครไหนมึงเคลียร์มาสิ
ที่สองแล้ว ใครชินกูไม่ชิน มันเหมือนผู้มีอำนาจในประเทศนี้เนี่ย มันคิดว่าประชาชนคิดเองไม่ได้ ต้องคอยมาบอกว่าควรจะทำยังไง คอยมาบอกเราว่าผู้นำของเราหน้าตาควรจะเป็นแบบไหนคอยมาบอกเราว่าพรรคการเมืองที่ดีมันควรจะต้องเป็นยังไงคอยมาบอกเราว่าเราขีดชะตาชีวิตตัวเองไม่ได้ มันคอยมาบอกเราว่า เราไม่สามารถกำหนดอนาคตของตัวเราเพราะนี่
ไหนมึงเคลียร์มาสิ คุณนารีขี่ม้าขาว ไหนมึงพูดมาสิว่าคำว่ามันเนี่ยมึงหมายถึงใคร มึงพูดมาสิ คำว่ามันที่มึงฟาดเนี่ย มึงหมายถึงใคร มึงประกาศออกมาจากปากมึงเลย ประกาศออกมาเลยสิริกันยง คำว่ามันที่มึงฟาดเนี่ยมึงหมายถึงใครเอ่ยชื่อมาเลย มึงฟาดใคร มึงเอ่ยชื่อออกมาเลย ผู้มีอำนาจที่มึงจะฟาดถึงเนี่ย คือใครมึงพูดออกมา ตอนที่มึงหลับตดหลับตด กินข้าวอยู่ในสภา ตอนที่ใช้ ทรัพย์สินของสภา ตอนที่ใช้ เงินเดือนจากภาษีประชาชนซึ่งสำนักงานเลขาสภาจัดให้ 200,000 ต่อเดือน มาเป็น4 ปี 5 ปี เวลาทั้งหมดที่มี มีใครไปมีความสุขอิ่มอุ่น กับคุณไหม ผู้มีอำนาจคนใดเคยไปแย่งข้าวมึงกินหรือเปล่า ผู้อำนาจที่มึงฟาดถึงเขาเคยไปแย่งความสุขมึงไหมผู้มีอำนาจที่มึงฟาดถึงเขาเคยไปแย่งใช้เครื่องสำอางมึงหรือเปล่า ผู้มีอำนาจที่มึงฟาดถึงเขาเคยไปแย่งข้าวมึงกินหรือเปล่าไม่นี่ เงินเดือนทุกบาทที่ได้ไปจากสภา ผู้มีอำนาจไปเอาเงินเดือนมึงออกไปจากกระเป๋ามึงไหมก็ไม่นี่ มึงก็ไปซื้อลิปสติกใช้ของมึงเองซื้อกางเกงในใส่ของมึงเอง ซื้อผ้าอนามัยซึ่งตอนนี้ใส่ได้หรือเปล่าหรือเมนหมดแล้ว มึงก็ซื้อของมึงเองมีใครไปแย่งใช้เงินมึงหรือฮะสิริกันยง มึงประกาศมาผู้มีอำนาจ นะจัดแจงอย่างนั้นอย่างนี้ที่มึงว่ามึงฟาดถึงใครมึงประกาศชื่อมา ตอนที่พวกคุณเนี่ยนะ ไป featuring กับใครเนี่ยผู้มีอำนาจเขาไม่มีความสุขกับมึงด้วยหรือเปล่าก็ไม่ใช่ไหม ตอนที่มึงไปทำตาเล็กตาน้อยใส่พิธาขี้อวย คนอื่นเนี่ยเขามีความสุขความฟินไปกับมึงหรือเปล่าก็ไม่ใช่ไหม แล้วตอนที่คุณเนี่ย นะ ทำอะไรต่อมีอะไรที่ผิดกฎหมายน่ะ ใครเขาไปจับมือมึงเซ็นเพื่อที่จะไปผลักดันกฎหมายที่มันผิดรัฐธรรมนูญเหรอผู้มีอำนาจคนไหนจับมือมึงเซ็น ตอนที่ตัดสินใจสมัครลงผู้แทนแล้วหาเสียง โดยผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผู้มีอำนาจ ได้จัดแจงให้มึงเนี่ย ต้องไปประกาศ หาเสียงโดยผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ เขาเอาข้อความยัดใส่ปากให้มึงพูดไหม เขาเอาข้อความยัดใส่ปากให้มึงพูดไหม ก็ไม่นี่ใช่ไหม ตอนที่พวกมึงไปติดสติกเกอร์ยกเลิกมาตราซึ่งเกี่ยวข้องกับความสำคัญของชาติยกเลิก112หรือจะแก้ไขก็ตามแต่มึงติดสติกเกอร์ตรงยกเลิกไม่เพียงแก้ไขตรงนั้นนี่ผีผลักหรือว่าผู้มีอำนาจเอาผีไปผลักให้มึงไปติดสติกเกอร์เหรอ ตอนที่มึงเนี่ยมานั่งเถียงกับดร.มัลลิกาในรายการช่อง 8ยืนยันด้วยบอกว่าจะผลักดันแก้กฎหมายนี้ในสภาไม่ใช่ยกเลิกแต่จะแก้ในสภาดร.มัลลิกาก็เถียงเธอ คอเป็นเอ็นเลย และก็ฉันก็เถียงบอกว่าการที่จะเอากฎหมายนี้ไปแก้ในสภาก็เท่ากับเป็นการยกเลิกนั่นแหละและมาตราที่พวกเธอแก้นั่นก็เป็นมาตราที่เท่ากับยกเลิกการแก้ไขเท่ากับยกเลิกแปลว่าผิดกับรัฐธรรมนูญดร.มัลลิกาบอกเธอตั้งแต่ตอนที่ไปดีเบตกันที่ช่อง 8ถามว่าเธอเชื่อฉันไหมก็ไม่นี่ และดูเธอก็ดูมั่นอกมั่นใจ มั่นหน้ามั่นโหนก มั่นน่อง ใช่ไหมคะ มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นน่องมากเนี่ยใช่ไหม นั่นแหละ ความมั่นใจทั้งหมด มึงก็วางไว้ตรงหัวแม่เท้ามึงนั่นไง ศาลตัดสิน9-0คำถามก็คือว่าใครจะไปงัดไม่แง้งศาลเนี่ยเหรอศาลตุลาการนะไม่ใช่ศาลพระภูมิบ้านมึง ประเทศนี้ไม่มีกฎหมายแล้วมึงจะใช้แต่กฎหมู่ประเทศนี้ไม่ต้องมีกฎหมายมึงจะไปอยู่ประเทศไหนมึงก็ไปสิมึงจะไปอยู่ในประเทศที่เขามีกฎหมายได้ยังไงประเทศไหนก็มีกฎหมายโลกนี้มีกฎหมายอเมริกามีกฎหมายอังกฤษมีกฎหมายมึงไปอยู่ที่ไหนมาก็มีกฎหมาย มึงทำงานอยู่ที่ TDRI เขาก็ยังมีกฎหมายกฎระเบียบอะไรต่างๆต้องปฏิบัติการเป็นข้าราชการมาไม่ใช่เหรอระเบียบมึงก็ต้องปฏิบัติไม่ใช่เหรอวินัยก็ต้องมีปฏิบัติไม่ใช่เหรอ ไปอยู่ที่ไหนมาออกจากกระบอกไม้ไผ่มาเหรอถึงมึงไม่มีสังคมเนี่ย ฮะถึงไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ในกฎหมายอย่างไรอยู่ภายใต้กฎหมายกันอย่างไรเนี่ยฮะ ประเทศไหนไม่มีกฎหมายไหนบอกมาสิสักประเทศหนึ่งประเทศไหนไม่มีกฎหมายมึงบอกมาสักประเทศหนึ่งสิ กฎหมายที่คุ้มครองผู้นำอเมริกาไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นโจไบเดนไม่ว่าจะเป็นโอบามาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ที่พวกเธอโตมาเนี่ยไปดูประธานาธิบดีสิ มีขบวนการเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เวลาที่มีกฎหมายคุ้มครองขนาดมีคนไปอาฆาตมาตร้ายประธานาธิบดี ยังไม่ทันอะไรเลยอีนั่นไปซี่ม่องแก้งไปเรียบร้อยแล้วไปเฝ้ารากมะม่วงไปเฝ้ารากมะกอกเรียบร้อยแล้ว
หนูไม่หนวกหูเหรอ
ใช่ไหม นั่นแหละ
หนูไม่หนวกหูเหรอ
เพราะฉะนั้นการที่มาประกาศฟาดใครผู้มีอำนาจผู้มีอำนาจมึงประกาศมาสิชื่ออะไร